น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็นั่นแหละ เก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนี่ครับซึ่ง part ก่อนๆผมอธิบายไปแล้วแหละว่า วันเสาร์เมามีมคืออะไร ไปอยู่วันพุธคืออะไรนะครับ ตามนั้นโอเค จะเป็นยังไงสมกับเป็นวันพุธหรือไม่ไปน้องปังปอนทุกท่วงท่าย่อมมีความหมาย ผมแค่เห็นตำแนวแล้ว หนึ่งมึงจะขี้ยังไงก่อน หรือเอาไว้ฉี่ คนทำโถก็ประมาณว่าเอาไว้ฉี่ออลลี่หรือเปล่าดูก่อน โอเคท่าน <laughs> ฝึกไว้ เฮ้ยคล้ายๆ เอามีอะไรไหม
Water, my friend.
เดี๋ยวนะอันนี้ทำไมมันต้องก้ม หรือว่ามันแคบหรือยังไงเดี๋ยว
Comes the teapot. Now water can flow or it can crash.
<laughs> ส้วม เมดอินเฮฟเว่น <laughs> ถัดจากส้วมโรมันมาก็เป็นสารพัดส้วมซะแล้ว เนี่ยไอแบบนี้ทำไมไม่ไปวันเสาร์อะมาอยู่วันพุธได้ไงวะน้องธนดลแสนสนอแผนนี้คิดได้ไงภัยพิบัติระดับวันพุธไม่แน่อาจจะเป็นส้วมระดับวันพุธ โอ้ยชื่อคลิปนะ
นี่กูแอบขุดทั้งคืนเลยนะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ก็ทางหนีไง
อืม
โอ้ โอ้มันร้องไห้เลยเนี่ย เออใจเย็นใจเย็นโอ้ฉันรู้ว่าแผนนี้มัน work มากอะทำไมเหรอ
มึงจะขุดไปไหนอะไปห้องต่อไปเหรอ
อืมอ่าฮะ
ไอ้เพื่อนโง่เอ้ย
ใช่ แบบนี้แหละแบบนี้แหละวันพุธที่เอาอะไรมาให้น้องดู บอกจะทำ88รอบแล้วไม่ได้ทำสักทีนะ
เราสองคนไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะแค่มาเล่นดนตรี
ดนตรีบ้านแม่มึงเล่นบนเตียงเหรอ
เรียบร้อยเล่นจริงด้วย
พวกมึงดนตรีแขนงไหนวะเนี่ย
ก็บอกไปแล้วไงว่ามาเล่นดนตรี
มันก็มีวงวงหนึ่งนะเป็นวงจริงๆด้วย มีช่วงหนึ่งดังมากใน YouTube นะกีตาร์ตัวเดียวแต่ ทั้งร้องทั้งดีดทั้งเบสทั้งอะไรแบบผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรน้องชัยวัฒน์ส่งครั้งที่4ครับสอนตัดเบอร์เกอร์ยังไงสอนตัดเบอร์เกอร์ Mom be like แม่ก็แบบ เอาเขียงตัด ใช่ น้องอิทธิฤทธิ์นี่คือวิธีที่ผู้คนเดินทางไปรอบๆผมเห็นตามแนวแล้ว นั่นแหละ เนี่ยนั่นแหละบ่อยนะคลิปนี้
What a manipulative, conniving dictator! What the f is wrong with him? Why would he manipulate you? Why would he do that? Did you give in? No!
นี่แหละวันพุธนี่แหละที่ต้องการหรือเปล่าอันนี้น้องเซฟส่งมานะครับแปะมา มีไซส์ชัวร์แบบนี้
Ich will nicht.
ชอบเลยแบบนี้ชอบเลย
Dukes, bikinis on top.
เออมาให้ครบทุกเพลงมา <laughs> มาให้ครบทุกเพลงมา มันก็จบไปนานแล้วนะยังตามหลอกหลอนอีกเลยเนี่ยน้องนราวิทย์พี่ชัดบอดี้สแลมตีกองยาพิษเวอร์ชั่นมึนเมาของแท้ โอเคใช่นะครับผมว่าพี่แกก็น่าจะเมาจริงแบบนี้ ลูกแค่อยากไปโรงเรียน
上学迟到了。
啊，妈妈感冒还没好呢，让你爸去。
爸爸，
เอาเสียงหาย
我去上学啦。
แล้วยังไงต่อปง <laughs> แล้วเสียงแม่งดีเลย <laughs> แล้วเสียงดีเลยซะด้วยเฟิร์สรักฟุกุดะชินตะส่งครั้งที่เป็ดค่ะพี่ชิฟุกุดะ อ่ะคอยเลี้ยงพรุ่งนี้ละกัน
แข่งกันดำน้ำใครขึ้นก่อนเลี้ยงชาบู ไป
อ่า
1 2 3
ผมพอเดาออกละ มันมีอยู่ 2-3 ข้อ
3 ปีแล้วยังไม่
เป็นข้อที่2ละ
เดี๋ยวเลี้ยงชาบูอ่ะขึ้นมาเหอะโอ้ขึ้นมาเหอะอยากกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเลี้ยงชาบูอ่ะโอ้โหจะเอาชนะแค่ไหนวะ
แล้วก็ไป
ผมกลับแล้วนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเลี้ยงชาบูแล้วกัน คนเลยจะเอาชนะเหงาวะ
โอเคผมเดาไว้อย่างแรกมันจะผัดกันผุดผัดกันโผล่นะครับอย่างที่สองก็แบบนี้แหละ น้องจอห์นนี่ส่งครั้งที่ไม่รู้จำไม่ได้ครับไอชีวัต making our friend believe the room are soundproof ทำให้เพื่อนเราเชื่อว่า ห้องมันเก็บเสียง โอเคแล้วก็มันก็จะมาแหกปากกันด้านใน <laughs> ไอ้ที่ฮาเดี๋ยว ไอ้ที่ฮาเดี๋ยวเขารู้กันอยู่ใช่ป่ะ อีคนเขานั่งข้างๆเนี่ย น่าจะ ผมนึกว่าเขาตกใจเขารู้กันอยู่ น้องฮารุจังส่งครั้งที่100ค่ะพี่ออปติมัสไพรม์อูเอ เฮ้ยมีมนี้มันก็ไปนานแล้วนะ
ว่ารังแคเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วมันคือเซลล์ผิวหนังที่หลุดลอกเร็วเกินไป
โอเค
และบางครั้งก็เกิดขึ้นจากเชื้อราที่อยู่บนหนังศีรษะของเราด้วย โดยวิธีแก้ไขเบื้องต้นคือหาแชมพูที่มีส่วนผสมของซิงค์ไพรีไทดิออนหรือเซเลเนียมซัลไฟด์และอย่าลืมบำรุงหนังศีรษะด้วยครีมนวดหำที่เหมาะสม
<laughs> หนังอะไรนะ
ซึ่งดูแลง่ายๆเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ โดยกำจัดรังแคได้อย่างแน่นอน ฉันหวังว่าคนที่ไม่ขว้างโทรศัพท์หลังจากดูวิดีโอนี้จบจะเป็นสังคัง คุณรู้หรือ
หนังอะไรนะ <laughs> บำรุงอะไรนะเยี่ยม AI สุวัสด์ชื่อเพชรครับรู้จักเปล่าไม่ไปอยู่วันเสาร์อ๋อมีการไปอยู่วันเสาร์ซะด้วยไหนดูสิ
Bang, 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 bang.
อ๋อไม่ชนเสาหน่อยวะ อ๋อไม่ชนเสาแต่เตะเสาอ้าว น้องอยู่วันพุธเหรอดีแล้วเชื่อพี่ น้องมาสเตอร์ ZX ส่งครั้งที่103ครับพี่คน YouTube ที่เอาไฟรถไถใส่ <laughs> ไฟรถไถแล้วอ๋อพูดถึงนะ คลิปก่อนหน้านี้ผมรู้แหละไม่ค่อยมีคนดู คลิปเล่าเรื่องผีแบบมีคลิปนะครับมันคลิปน่ากลัวเนาะ ไม่ค่อยมีคนถามเรื่องคลิปนะครับมีแต่คนถามเรื่องไอ้นี่ <laughs> บางคนก็บอกโดนัท แล้วกูจะเผาตัวเองทำไมวะเนี่ยเอาอีกแล้วไทยกับอังกฤษนะครับ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
โอเค
แสงจันทร์
Moonshine
มูลชาย
แสงอาทิตย์
Sunshine
ยาสระผม
Sunsilk ใช่
น้ำยาล้างถ้วย
ซันไล
Sunlight
ซันไลท์นี่ได้แต่แสงไฟ
ยาสีฟัน
Sensodyne
เซนโซไดสิ
ตู้เย็น
Sanyo
เอาสัญโย
รถทัวร์
Santa Claus
ซันตาคลอส
ผ่านไปแล้วไอ้คริสต์มาสไอ้บ้า
โอ้ อย่างนั้นก็ Snow White
ไอ้สโนไวท์
อ๋อ โอเคมาแล้วครับไม่ค่อยได้ออกเลยอะครับ
ตั้งแต่มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ สามีก็ทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยอ่ะ ไม่เคยได้ทำเองเลย ทำไมตัวเองทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยอ่ะ
มึงเห็นบ่แซ่บ
ใช่ครับพี่ ที่พูดมาพี่ก็พูดถูกนะใช่พี่ใช่ใช่ไปอยู่วันพุธคน YouTube ทำปกด้วย PowerPoint <laughs> เอามันแปลกครับผมทำปกด้วย PowerPoint เนี่ยโดสเตนโดส ไอ เอียง
พูดภาษาเทพเลย
ภาษาอะไร
พูดตามพี่
โอวาน่าไหม
โดดเต่นโดดไอ
โดดติ่นโดดไอ
ชัดชัดช้าช้า
โดดติดโดดไอ
นั่นแหละ
แล้วจะไปโดนหลอกยังไง
เนี่ยโดดเน็ตโดด
อ่ะพี่
<laughs> เฮ้ยมัน reverse ได้แบบนี้เหรอเอาจริง
โดดเต้นโดดอาย
โดดเต้นโดดไอ
ช้าๆเน้นๆ
โดดเต้นโดดไอเอ โดดเน็ตโดด
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ถึงจะไม่ชัดแบบว่าไม่เป๊ะๆเพราะมันเป็น reverse อะนะน้องฟินิกซ์ฟาลคอนลุงเอต้องมาแล้วครับเมื่อลุงเอเจอเบียวงูจงอาง ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น เปิดเสียงปิดเสียงได้ไม่เล่น โอเคไม่ได้ดูแล้วเหมือนด้วยนะ มาก่อนมาบอกก่อนว่าเหมือนอะไร My daughter asks if she could have a cat ถามว่า ถ้ามีแมวอ่ะผมรู้ละ นี่แหละประมาณนั้น แมวมันก็จะแบบนี้แหละ <laughs> แมวมันมีโรคประสาทแดกของมันอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกตัวไหมแต่ผมเลี้ยงมาหลายตัวแล้ว แม่งเป็นเหมือนกันหมด <laughs> มันจะประสาทแดกมันจะเสียเส้นแบบนี้ อีกสักอันผมรู้ว่าพี่ต้องกด ก็กดมาแทบทุกคลิปแล้วนี่ยกเว้นคลิปซ้ำ ช่วงนี้รายการ ก็รู้สึกว่า มีคนมาบอกว่าเรดาร์พังเยอะอยู่นะครับแล้วมีคนก็แบบว่ามีการเอาไปตัดต่อเอาผมออกแล้วก็ใส่ทรง แต่อันนี้น่ารักจริง <laughs> ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้พี่ Zhevass ที่อ้อชอบเอาล้อใส่หู เดี๋ยวมันก็วนอยู่แถวๆนี้ล้อรถบ้างโดนัทบ้าง
Блядь, деду звонит.
โอเค
Алло!
มันไม่
Привет, деду!
Ты когда мне там червей накопаешь?
Какой нахуй червей? Я, блядь, в городе живу, блядь, Майнкрафт мешаешь мне играть, нахуй! Блядь!
ใครฟังออกคอมเมนต์ <laughs> ผมฟังไม่ออกดีนะพี่มีอันแถมด้วย ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเพลงตอนต้นคลิปยังติดหูอยู่เลยเนี่ย เราจะไม่พลาดหน้าไปสวัสดีครับใหญ่
Light fading into black till there's nothing left to wreck.